ทะตรงๆเป็นไง พังถูกไหมคะ หลักการก็คือว่าพี่ใช้วิธีนี้น้องหม่ำต้องใช้ความช้าในการสัมผัสก็คือค่อยๆลดความเร็วพี่ลงเรื่อยๆ จนเมื่อความเร็วพี่ถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันอยู่ในการควบคุมของเขาแล้วใช่ไหมคะเราจะเบี่ยงทิศทางกลับไปทางอื่น เข้าใจปะหนังหนังจริงไงพูดน้องชกเร็วๆน้องก็จะค่อยลดความเร็วเขาเรื่อยๆฟึบพอถึงจุดหนึ่งพอความเร็วลดลงแล้วเราสามารถควบคุมทิศทางได้แล้วเราจะเบี่ยงไปทิศทางอื่น คือเอาไปใช้ประโยชน์นั่นเองหลักการเหมือนกันพืชจะค่อยๆลดพลังงานแสงเอาพลังงานแสงเนี่ยมาลดพลังงานลงเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่พืชคิดว่าพอเหมาะแล้ว โอเคไหมแล้วพลังงานน่ะเบี่ยงไปใช้งานคือเอาเบี่ยงไปสร้างเป็นน้ำตาล โอเคไหมซึ่งคนที่มาใช้สองคนนี้คือความว่าคลอโรฟิล กับสารให้พลังงานสูง คลอโรฟิลเนี่ยจะเป็นคนที่ทำหน้าที่คือรับหมัดปั๊บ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 แล้วค่อยๆชะลอความเร็วของแสงลงมาเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งโอเคไหมแล้วพลังงานน่ะเบี่ยงไปให้กับสารให้พลังงานสูงเก็บเอาไว้คือลดพลังงานถึงเท่าสารให้พลังงานสูงพอสารพลังงานสูงเก็บมาใช้ปุ๊บเราค่อยเอาสารตัวเนี้ยไปใช้ในการสร้างน้ำตาลต่อ เข้าใจปะนี่คือหลักการของมันนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันนะคะที่หลักการเนี่ยคือตรงนี้ค่ะสมการนี้นะคะน้องจะต้องได้นี่คือสมการที่ใช้นะสมการการสังเคราะห์แสงสังเกตนะน้องน้ำสิบสองฝั่งนี้กับน้ำหกห้ามตัดกัน เข้าใจปะห้ามตัดนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำตรงนี้ออกซิเจนตรงนี้จะไปเกิดเป็นออกซิเจนอีกฝั่งหนึ่ง โอเคไหมคะนะ อ่ะต่อมาต่อมาต่อมานะคะ ต่อมาคือตรงนี้นะคะนะอ่ะต่อมานะคะ เอ่อต่อมาคือที่ที่เกิดการสังเคราะห์แสงนะคะที่เกิดการสังเคราะห์แสงน้องต้องรู้นะว่าเกิดในคลอโรพลาสต์โอเคไหมซึ่งเม็ดสีคลอโรฟิลของน้องเนี่ยอยู่บนโครงสร้างที่เรียกว่าไทลาคอยด์ โอเคไหมซึ่งจะมีเม็ดสีอยู่นะคะคือรงควัตถุอยู่ อ่ะที่มาดูปฏิกิริยาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาในการสังเคราะห์แสงจะแบ่งเป็นสองภาคส่วนหลักๆนะคะคือปฏิกิริยาการใช้แสงกับปฏิกิริยาที่ไม่ใช้แสง โอเคไหมปฏิกิริยาใช้แสงกับปฏิกิริยาไม่ใช้แสงนะสองส่วนหลักๆหน้าที่น้องคือต้องจำวิธีการตรงนี้ให้ได้ตรงนี้คือจุดสำคัญในการออกข้อสอบ ออกข้อสอบมาหกดาว ออกข้อสอบมาหกดาว พูดง่ายคือทุกครั้งที่สอบแพทอะตรงนี้ออกข้อสอบ ต้องเข้าใจหลักการการชะลอความเร็วนะคะพูดง่ายๆก็คือพลังงานแสงเนี่ยค่ะน้องมันจะวิ่งเข้าหาสิ่งที่เรียกว่าแอนเทนาแอนเทนาเนี่ยเป็นชื่อเรียกรวมของรงควัตถุหลายๆชนิดมารวมตัวกัน โอเคไหมรงควัตถุเนี่ยมีหลายชนิด ถามว่าทำไมต้องมีหลายชนิดเหตุผลก็คือตัวแต่ละชนิดเนี่ยค่ะน้องจะรับแสงที่พลังงานต่างๆกัน โอเคไหมจากนั้นจะปรับพลังงานของแสงแต่ละอันนะให้อยู่ในช่วงที่พอเหมาะ เข้าใจไหมแล้วส่งให้ศูนย์กลางของปฏิกิริยาคือคลอโรฟิล A คลอโรฟิล A เป็นศูนย์กลางของปฏิกิริยารับพลังงานจากรงควัตถุอื่นๆเข้ามา เข้าใจไหม antenna อื่นๆจะปรับพลังงานแสงให้พอเหมาะแล้วให้ลดความเร็วลงมาเรื่อยๆจนถึงระดับที่เป็นค่าพอเหมาะ ให้คนที่เป็นศูนย์กลางรับโอเคไหมจากนั้นศูนย์กลางจะส่งพลังงานเนี่ยให้กับอิเล็กตรอน เห็นไหมเริ่มเปลี่ยนรูปแล้วนะจากแสง เปลี่ยนเป็นพลังงานของอิเล็กตรอนเข้าใจไหมคล้ายๆกระแสไฟฟ้าไหมกระแสไฟฟ้าคืออิเล็กตรอนวิ่งถูกไหมอันนี้คืออิเล็กตรอนเหมือนกันแต่อิเล็กตรอนเนี่ยยังถือว่าร้อนอยู่ต้องลดระดับลงอีกจากแสงเปลี่ยนเป็นอิเล็กตรอนโดยคลอโรฟิล โอเคไหมตรงนี้นะคะนะออกข้อสอบนะแถวนี้นะคะน้องนะจำได้นะหลักการคือแสงถูกรับด้วยอะไรก่อนคลอโรฟิลเลยใช่ไหม ไม่ใช่ต้อง antenna คือเม็ดสีอื่นๆก่อนปรับให้ระดับมันพอเหมาะแล้วค่อยส่งให้ศูนย์กลางคือคลอโรฟิล A เข้าใจปะแล้วคลอโรฟิลถึงค่อยเปลี่ยนพลังงานนั้นไปอยู่ในรูปของ อิเล็กตรอน เข้าใจปะไล่ระดับอย่างนี้นะนะคะนะและหลังจากนั้นอิเล็กตรอนก็จะถูกเหนี่ยวรั้งน้องเหนี่ยวรั้งนะคะอ่ะต่อมานะคะจากนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนจะถูกเหนี่ยวรั้งนะคะ เออตรงนี้เดี๋ยวขอก่อนที่จะไปอิเล็กตรอนเหนี่ยวรั้งเนี่ยขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะข้อนี้ให้ระวังนิดนึงก็คือ antenna กับเรื่องระบบแสงนะ ให้น้องไปดูระบบแสงนิดนึงคือรงควัตถุ antenna ของน้องเนี่ยมีสองระบบคือแสงหนึ่งกับแสงสองนะคะอันนี้เป็นทวนรายละเอียดเอานะคือคนที่รับแสงอื่นๆน่ะเขาเรียกแสงหนึ่งกับแสงสองโดยมันมีมันมีหลายรงควัตถุรวมกับคลอโรฟิล A มันก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแสงหนึ่งกลุ่มแสงสองนะทีนี้มาดูกลไกต่อน้องกลไกตรงนี้ นะคะกลไกต่อนะคะทีนี้กลไกการวนเนี่ยพลังงานจะวนอย่างนี้วนเป็นสองแบบ เขาเรียกแบบแรกคือ non non cyclic กับแบบที่สองคือ cyclic คืออิเล็กตรอนที่น้องได้เนี่ยค่ะน้องมันจะวิ่งเป็นสองแบบคือวิ่งแบบเป็นวงกลม วิ่งแบบเป็นวงกลมคืออะไร รีไซเคิลนะน้อง คือพลังงานสมมติรับมาปุ๊บใช่ไหม ปุ๊บสมมติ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 น้องแพรปล่อยพลังมาสิปล่อยพลัง ปุ๊บพี่รับมาใช่ไหมคะถ้ารับมาเสร็จปุ๊บเป็นอิเล็กตรอนใช่ไหมพี่ทำการวนนี้ อยู่ที่เดิมอยู่ที่ตัวพี่อย่างเงี้ยคือการวนเป็น อะไร cyclic ซึ่งการวนเป็น cyclic เนี่ยข้อดีของมันคือ ได้พลังงานมาเรื่อยๆเขาจะพลังงานคงหมุนเวียนใช้ตรงนี้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าพอเป็น cyclic สักพักหนึ่งแล้วพลังงานเพียงพอแล้วเราต้องเอาตัวนี้ออกจากระบบถูกไหมเราก็ทำให้มันเป็น non cyclic ซะ เข้าใจปะ เข้าใจปะงั้นก็จะมีสองระบบเกิดคู่กันก็คือ cyclic กับ non cyclic โอเคไหมคะ นะคือถ้ายิงมาปั้งเรามาวนเป็น cyclic ก่อนให้ได้พลังงานเพียงพอก่อนให้ได้สารให้พลังงานสูงเพียงพอก่อนพอเพียงพอแล้วเราค่อยปล่อยออกไป แล้วก็จบกัน เข้าใจไหม นะตรงนี้หลักการคืออย่างนี้ค่ะน้องอ่ะมาดูต่อนะคะก็คือว่ามันจะยิงแสงกระตุ้นไปกระตุ้นกันมาตรงนี้น้องไล่ขั้นตอนเอานะเริ่มจากยิงตัวนี้ไปที่ตัวนั้นนะคะดูรูปประกอบที่ออกข้อสอบก็คือน้องต้องรู้ว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย นะคะพลังงานจะรีบวิ่งอย่างนี้ก่อนนะจะวิ่งไปขั้นๆแต่น้องต้องรู้ว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย แหนดค่ะ ในระบบที่เป็น non cyclic เนี่ยคนรับตัวสุดท้ายคือ เอ็น เอ ดี พี บวก จะรับอิเล็กตรอนเป็นคนสุดท้าย โอเคไหม โอเคไหมคะจะรับอิเล็กตรอนเป็นคนสุดท้ายนะ จะรับอิเล็กตรอนเป็นคนสุดท้ายและก็ระหว่างที่มีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยจะเกิดการปั๊ม นะคะจะเกิดการปั๊มโปรตอน เข้าไปในถุงไทลาคอยด์ เข้าใจจำโครงสร้างให้บอกนะถุงไทลาคอยด์ได้ไหม ถุงไทลาคอยด์ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่คือถุงไทลาคอยด์น้องมันระหว่างที่เราส่งพลังงานเนี่ยวิ่งนะคะวิ่งแบบ non-cyclic ก่อนนะ มันจะปั๊มเข้าไป ปั๊มอิเล็กตรอนเข้าไปนะทำปั๊มโปรตอนเข้าไปทำให้โปรตอนสะสมถุงไทลาคอยด์ซึ่งเดี๋ยวโปรตอนที่สะสมตัวนี้จะถูกปล่อยออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสร้างเป็น เอ ที พี เข้าใจปะ เข้าใจปะ เข้าใจไหมคะแล้วน้องก็ส่งต่อไปเรื่อยๆปึ๊บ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 จนสุดท้ายตัวรับสุดท้ายคือแหนบ โอเคไหมตัวรับสุดท้ายคือแหนบนี่คือเรียก non cyclic พูดง่ายๆคือพี่รับนี่คือ non cyclic ก่อนนะคือพี่รับพลังงานมาปุ๊บส่งพรวดต่อส่งพรวดต่อขณะที่พี่รับมาปุ๊บส่งพรวดเอาพลังงานนั่นน่ะมาดูดโปรตอนเข้าไปถุง ไทลาคอยด์ให้มีโปรตอนเยอะๆและเดี๋ยวโปรตอนนั้นเอาไปสร้าง เอ ที พี เข้าใจไหมคะ เข้าใจปะแต่ถ้าสมมุติว่าในการที่รับแล้วส่งพรวดพอไหม พลังงานไม่พอใช่ไหมทำการวนก่อนวน วนก็ได้พลังงานเหมือนกันก็ได้อะไรเหมือนกัน เอ ที พี เหมือนกันก็คือปั๊มโปรตอนเข้าไปสร้าง เอ ที พี เหมือนเดิม เข้าใจปะเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะมีสองระบบคือ cyclic กับ non-cyclic งั้นสรุปง่ายๆถ้าเป็น non-cyclic ผลลัพธ์ที่ได้คือ เอ ที พี คือไหมกับ เอ็น เอ ดี พี เอช ที่รับอิเล็กตรอนไปแต่ถ้าเป็น cyclic เนี่ยน้องวนเป็นวงถูกไหมน้องวนเป็นวงน้องจะได้แต่อะไร เอ ที พี อย่างเดียวเพราะไม่ได้ไม่ได้อะไรคะก็คือวนอย่างเงี้ย วนไปเรื่อยๆเข้าใจไหมไม่ได้ เอ็น เอ ดี พี เอช โอเคไหมคะนะตรงเนี้ยเดี๋ยวขอเน้นนิดนึงนะคะเผอิญข้อสอบไม่น่าเชื่อต้องเชื่อค่ะน้อง นะคะกลไกเนี่ยค่ะน้องแถวเนี้ยออกไปห้าครั้ง ท่อนเนี้ย เนี่ยออกไปห้าครั้งน้อง ขอความกรุณา <laughs> ช่วยช่วยนิดนึงนะคะไปทบทวนนี้ให้ดีๆนะคะเพอน้องต้องไปอ่านนึงคือพี่อธิบายความเข้าใจให้เราโอเคไหมแต่ขั้นตอนที่เป็นตัวอักษรน่ะต้องไปช่วยกันอ่าน โอเคไหมคะเห็นไหมนี่เหลี่ยมไทยเก๊กเลยไหมรับพลังงานมาปุ๊บหมุนวืด โอเคไหม โอเคไหมคะหรือสมมติวันนี้น้องแพรยิงพลังความรักให้พี่ปุ๊บพี่บอกอย่าจะหนูอย่าวนเป็นวงปุ๊บส่งให้น้องหม่ำโอเคไหมเหมาะไหมนะคะนะสุดท้ายนี้เรียนกันเสร็จนะคะกลับไปนะคะน้องหม่ำกับน้องแพรเป็นแฟนกัน ดีไหมดีไหมคะนะอ่ะต่อมานะคะต่อมาต่อมานะคะน้องเฟิร์สนั่งเงียบเลยนะคะน้องเฟิร์สนี่กลายเป็นแบบว่าวันนี้เป็นองค์ประกอบฉากแทนอ่ะต่อมานะคะน้องนะ นะคะน้องนะตรงนี้ น้องคะขออนุญาตนิดนึงไม่อยากบอกข่าวร้ายเลยค่ะน้องแต่นี่ค่ะน้องเห็นนี่ไหม นะคะกระบวนการแรกเนี่ยเขาเรียกกระบวนการ Calvin cycle ตรงนี้ค่ะน้อง ไม่เยอะนะคะ กี่ดวงเดาดิ เลขสวยมากเลยเป็นมงคลกับชีวิตมาก เก้าดวง เก้าค่ะน้อง แล้วเก้านี้เราคิดว่าคำว่าข้างหน้าเพิ่มเพิ่มอีกไหม เพิ่มอีก นะคะอันนี้เก้านี่นับจากสถิติปีล่าสุดนะเก้าเพราะฉะนั้นออกเก้าดวงเนาะ นะออกละเอียดมากตรงนี้น้องไปทบทวนกลไกดีๆ Calvin cycle หลักการคืออะไรโอเคไหมน้องสามารถอ่านหนังสือเรียนกระทรวงก็ได้แต่ถ้าน้องขี้เกียจอ่านพี่สรุปพวกนี้เป็นข้อความใน map ให้อยู่แล้วน้องสามารถอ่าน map ทดแทนได้อย่างครั้งแรกก็คือพูดเรื่อง epidermis อยู่ด้านบนสุดทำอะไรรวมที่เหมือนเลนส์รวมแสงอะไรอย่างเงี้ยข้อสอบจบประมาณนี้นะคะอันนี้ออกข้อสอบไม่มากเอาแค่ประมาณสักดาวหนึ่งก็พอนะดาวถึงสองดาวนะคะอย่างเนี้ยออกเรื่อง epidermis นอกสุดทำให้ที่เป็นเลนส์รวมแสงนะรอยต่อตัวนี้ออกข้อสอบเนี่ย ช่องว่างใต้ใบ โอเคไหมพวกนี้ก็คือเนื้อหาที่ข้อสอบจากหนังสือกระทรวงอ่ะเหมือนหัวข้อนี้มันไม่มีอะไรเลยเนาะคือกระทรวงมันเขียนเป็นประมาณ ห้าหก หน้าหน้าที่เราก็คืออ่านอ่านอ่านแล้วไปตอบข้อสอบเพื่อนพี่เห็นว่าบางครั้งเราไม่มีเวลาใช่ไหมพี่เลยสรุปเป็น mind map มาให้ โอเคไหมคะนะอ่ะต่อมานะคะหรืออย่างเงี้ยพืชในที่ร่มจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็ออกข้อสอบใบจะบางกว่าพืชที่แจ้งเงี้ยเป็นพอยที่มาจากหนังสือกระทรวงล้วนๆนะน้องไม่มีความรู้เลยเลย นะคะนะส่วนเรื่องสุดท้ายคือเรื่องการงอกเมล็ดการงอกเมล็ดเนี่ยที่ออกคือสมการดัชนีการงอกน้องคือข้อสอบจะให้น้องคำนวณดัชนีการงอกนะคะดัชนีการงอกเนี่ยไม่ใช่การนับเมล็ดแล้วหารวันไม่ใช่นะข้อสอบจะมีช้อยหลอกหลักการคือน้องต้องเอาในแต่ละวันมาหารด้วยจำนวนวันหลังเพาะเช่นสมมติวันที่สามงอกหกเม็ดก็คือหกหารด้วยสามวันที่สี่งอกสี่เม็ดก็คือสี่หารด้วยหนึ่งเข้าใจปะเฮ้ยสี่หารด้วยสี่เข้าใจปะวันที่ห้างอก หนึ่งเมล็ดก็คือหนึ่งหารด้วยห้าแล้วน้องเอาผลแต่ละวันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่น้องหารได้เนี่ยมารวมกันเขาเรียกค่านี้ว่าดัชนีการงอก เข้าใจปะดัชนีการงอกไม่ใช่ x bar นะน้องไม่ใช่เอาเมล็ดที่งอกทั้งหมดแล้วมาหารเฉลี่ยอันนี้ไม่ใช่โอเคไหมคะนะอันนี้ไม่ใช่นะต้องเอางอกแต่ละวันหารด้วยจำนวนวันแล้วค่อยเอาผลทั้งหมดที่ผลหารที่ได้อะมารวมกัน เข้าใจไหมเขาถึงเรียกว่าดัชนีการงอกนะคะแล้วก็มีหัวข้อที่ออกข้อสอบบ้าง นะ ข้อหนึ่งประยุกต์การทดลองคือปัจจัยที่มีผลต่อการงอกของเมล็ด เข้าใจปะคือถามว่าเมล็ดจะงอกเพราะอะไรบ้าง นะก็ไม่มีอะไรน้องก็มีเนี่ยน้ำความชื้นแสงออกซิเจนคือน้องรู้อยู่แล้วนึกออกไหมคะนะไม่ซีเรียสอะไรนะก็จบสำหรับเรื่องนี้นะคะทีนี้ก่อนจบวันนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องซึ่งน้องหลายๆคนจะรู้สึกว่า พอเรียนเรื่องพืชแล้วอ่ะน้องจะรู้สึกหมดกำลังใจ ที่เข้าใจนะ วันนี้สังเกตได้ว่าน้องแพรนี่ซึมเลย เจอเข้าไปทีนี้ซึมเลยนะพี่เข้าใจว่าบางครั้งมันก็ยากนะแต่เฟิร์สนี่ไม่รู้สึกเลยนะเฟิร์สยังคงแบบรู้สึกว่า พร้อมเสมอจริงๆนะคะคืออย่างนี้พี่เล่าเรื่องฟังเรื่องหนึ่งนะมันเป็นเรื่องของถังน้ำสองใบ ถังน้ำสองใบเนี่ยใบหนึ่งเนี่ยมีรูรั่ว ใบหนึ่งมีรูรั่วนะ นะมีรูรั่วทุกวันเนี่ยจะมีชาวนาคนหนึ่งคอยตักน้ำที่ลำธารแล้วก็กลับมาใส่ตุ่มที่บ้าน โอเคไหมระหว่างทางน้องก็จะรู้อยู่แล้วเกิดอะไรขึ้น ชาวนาก็จะหามน้ำถูกไหมแต่ชาวนาไม่เคยเปลี่ยนถังสองใบนั้นเลยนะ ไม่เคยเปลี่ยนถังสองใบนั้นเลย ชาวนาคงตักน้ำในถังสองใบนั้นแล้วก็หาบเดิน นะถ้าหาบเด็ดนะหาบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งโอเคไหมหาบน้ำเดิมทุกวันเดินนะคะเดินน้ำก็รั่วทุกวัน น้องว่าถังสองใบนี้มันรู้สึกยังไง รู้สึกไง อ่ะเป็นน้องน้องถังสองใบรู้สึกไง ถ้าน้องมองโลกแง่ร้ายจะบอกโอ้ยอีถังใบหนึ่งต้องเกลียดอีกใบนึงเลยเพราะใบเนี้ยเอาเปรียบ ถูกไหมเอาเปรียบตัวเองรั่วน้ำรั่วทุกวันฉันต้องแบกเต็มจำนวนถูกไหม พอถึงสุดปลายทางเนี่ยไอ้ถังใบรั่วจะเหลืออยู่แค่ครึ่งครึ่งถังแต่ขณะที่ใบที่ไม่รั่วจะเหลืออยู่เต็มถังถูกไหมถ้าเรามองโลกแง่ร้ายสุดๆแต่ถังสองใบนั้นเขาไม่ได้มองอย่างนั้น ถังสองใบเนี่ย เขามองว่าอย่างนี้คนที่สมบูรณ์ นะ นั่นคือคนประเภทแรกบนโลกใบนี้คือคนที่พี่เล่าให้ฟังคนมองโลกแง่ร้ายจะมองเลยว่าแกเอาเปรียบเลวมากอีถังชั่วทำตัวรั่วได้ยังไงฉันน่ะเหนื่อยหนักสาหัสนี่คือคนประเภทแรกบนโลกคือคนเห็นแก่ตัว แต่ถังใบนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนประเภทที่แรกถังนั้นเป็นคนประเภทที่สอง ถังใบแรกรู้สึกเห็นใจถังใบที่สองว่าไม่เป็นไรนะเธอก็ยังเหลือน้ำอยู่อย่าคิดมาก ฉันน่ะก็ได้นะฉันฉันไม่ได้เสียหายอะไรถูกไหมฉันก็คงน้ำที่ฉันเต็มร้อยส่วนเธอบกพร่องไปฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ช่วยๆกันไปนี่คือคนนี่ถังมาคืออย่างนี้ถังใบแรกคืออย่างนี้ถังใบที่สองที่รั่วกลับรู้สึกว่า ทำไมฉันแย่อย่างเงี้ย ทำไมฉันทำอะไรผิดพลาดอย่างเงี้ย ทำไมทำไมทำไมต้องเป็นฉัน Why is me ทำไมผู้โชคร้ายต้องเป็นฉันทำไมฉันต้องเกิดมาอัปลักษณ์ ทำไมฉันต้องเกิดมารั่ว และทำประโยชน์ให้กับสังคมได้น้อย เห็นไหมความคิดที่แตกต่างนะ ถ้าน้องมองว่าเห็นแก่ตัว